เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าน้อง Wisp คนนี้นั่นเองนะครับผม นี่วันนี้มาใน skin ที่น่ารักมากๆนะ เป็นหุ่นยนต์แล้วก็มีหูกระต่ายข้างบนด้วยนะฮะ นี่วันนี้ผมมาเล่นน้อง Wisp นะฮะ เพราะว่า patch ใหม่ล่าสัตว์นะครับ ปรับให้น้อง Wisp เข้มข้นขึ้นโหดขึ้นนะครับผมก็บ่นมาตั้งนานแล้วล่ะว่า passive ของน้อง Wisp เนี่ยที่แบบตายแล้วมีระเบิดอะไรอยู่ใต้ตูดอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อย work นะฮะ แล้วก็ patch นี้ก็ได้มีการปรับเรียกว่า rework เลยก็ได้ปรับแทบทุก skill ดีขึ้นหมดเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีการบวกอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอฉันว่าเราควรจะถอยนะ มันเยอะจังเลย โอ้ buff ฟ้าของฉันจะโดนดึงไหมเนี่ย โอ้นิกฉันขอบใจนายมากเพื่อน โอ้ฉันว่าแล้วว่านายต้องบังให้ฉัน โอเค สวยฮะ นี่ สุดยอดฮะ นิกก็เป็นโรมมิ่งที่เล่น roam มาตั้งแต่เกิดนะครับ <laughs> เล่นเกมอะไรก็เล่น support นะครับ จังหวะนี้ เขาจะแบบว่าเขาเรียกว่ามีหัวใจแห่งการ support นะครับ นี่ โอเค ทำอะไรกันต่อดีนะพวกเรา นี่ฮะ น้อง Wisp ปรับมานะผมก็มาลองซะหน่อยนะฮะ นี่ยังไม่ได้เล่นฮีโร่ใหม่เลยนะครับ แต่ว่าอยากเล่น carry ก่อนนะครับ ไม่รู้เป็นไร <laughs> ใครที่รอดูฮีโร่ใหม่ก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับช่องผม แต่ว่าช่องอื่นก็น่าจะลงกันนะครับวันนี้นะฮะ ลองไปหาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามมานะ ขอเล่นน้อง Wisp ก่อนนะครับจังหวะนี้ โอ้ แตกหนึ่งฮะ เฮ้ย มีกดไลค์ด้วยว่ะ เฮ้ย <laughs> ด้านขวาครับ nice เดี๋ยวนี้แบบเราสามารถชื่นชมเพื่อนเราได้นะครับด้วยการกดไลค์ด้านขวานะฮะ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะนะฮะ ดีแล้วครับ เพื่อนเราจะได้แบบมีกำลังใจในการแบบว่าเฮ้ยไล่ฆ่าหรือว่าทำอะไรดีๆให้เกมนะครับ นี่ ถือว่าเป็นดีมากๆครับจุดนี้ฮะ ชอบครับ แต่ว่าจังหวะนี้ 2 นาทีกว่าครับ ผมว่าน้อง Wisp ก็น่าจะเป็น carry ที่ ยัง late game เหมือนเดิมนะ ต้นเกมผมว่าไม่น่าจะมีอะไรมากนะ จังหวะนี้เพื่อนเราตายฮะ เอ้ย มาหลอดโดดครับ จังหวะนี้ ulti ไปนะครับ ปุมปั๊มปุมปั๊ม <laughs> เหมือน damage จะไม่ค่อยเข้านะ เหมือนเรายิงไม่ค่อยเข้านะฮะไม่เป็นไรฮะ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน อุ้ย ดึงมาทำไม ไปแล้ว มาหลอดหนีกันเถอะเพื่อน อู้เฮ้ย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 สาธาอุ้ย โอ้ ตายเลยวะ <laughs> ซาต้า patch นี้ก็ buff มาเหมือนกันนะครับ เห็นว่าบินได้5รอบนะ สูงสุด5รอบนะครับซาต้า แต่ว่าระหว่างบินเนี่ยเราต้องกดโจมตีด้วยนะฮะ ก็คือ แบบลูดไปเคาะไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราไม่ใช่บินได้5ครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าลูดได้5ครั้งการบินเนี่ยมันลูดได้5ครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูด3ครั้งแล้วเราไม่กดโจมตีก็จะขึ้นบินเหมือนเดิมนะ ฉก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 แต่ถ้าเกิดว่าเราโฉบไปแล้วเรากดโจมตีไปด้วยอ่ะ เราจะแบบลูดได้5ครั้งเลยแบบ damage จะแรงมากเลย นะฮะเดี๋ยวผมก็น่าจะเป็นตัวต่อไปเนี่ยแหละที่จะไปลองเล่นนะฮะจังหวะนี้กะไปแต่ว่าไม่น่าจะถึงนะครับกด ulti ไปเรียบร้อยครับเพนเก็บไปครับจังหวะนี้ ฟาร์มไปก่อนฮะยามศึกเรารบยามศึกเราฟาร์มเอ้า ใครดึงไปไหนวะ เฮ้ยอันเลนฮะ ยิงไหมครับโอ้โหคุณผู้ชมเรายิงเบามาก <laughs> ผมเห็น damage เมื่อกี้80นะ <laughs> สำหรับการยิงธรรมดานะ skill 1ยิงอยู่ที่260แล้วตอนนี้ ถือว่า ค่อนข้างเบาเลยทีเดียว <laughs> โอ้อะไรเนี่ยเด็กต้าโอ้โหทำไมเรายิงไม่เข้าเลยวะน่าจะเป็น skill แบบว่าไม่โดน damage อะไรสักอย่างของเขานะ ฮะ อันนี้แบบ เซิร์ฟเปิดมาผมก็เล่นเลยไง <laughs> ยังไม่ได้ศึกษาเด็กต้าเลยนะฮะ เดี๋ยวแบบเล่นจบเกมนี้ต้องไปศึกษาเด็กต้าหน่อยละฮะ โอเคเฮ้ยตอนนี้เราเริ่มยิงแรงขึ้นว่ะนี่ฮะ skill 2ทะลุกำแพงได้ครับ ถือว่าแบบดีเลยทีเดียวเฮ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มยิงสนุกขึ้นนะ นี่เขาปรับมาให้แบบเขาเรียกว่าน้อง Wisp ยิงซอยด้วยนะฮะ passive นะครับจะยิงออกไป2นัดนะฮะกระสุนที่ยิงออกไปนะครับเวลาติดคีย์ก็ติดคีย์2อันเลยนะฮะอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่า damage ก็ยังไม่ได้รุนแรงมากนะครับ อาจจะตอนนี้เวลเพิ่งเวลแบบไม่เยอะด้วยเวล8เดี๋ยวต้องรอดูตอนเวล10ครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มยิงสนุกขึ้นฮะ นี่ฮะ damage ค่อนข้างรัวคล้ายๆ ลาวิวนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเรากด skill 1พุ่งมาเนี่ย damage ก็จะรวมกันเป็นก้อนเดียวนะฮะแล้วก็ยิงหมู่นะฮะนี่อู้ damage รัวๆดีฮะ รัวๆเพลินๆข้างบนเกิดอะไรขึ้น ท่านมาแล้วเพื่อนจ้า จะ ขอใส่เดียวหน่อยอุ้ย อ๋อสวยครับอ๋อเดี๋ยวก่อนตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเข้ามาเยอะเกินไปแต่ว่ามีฮาเตะมาช่วยฮะได้อยู่ฮะ พอจะเอ้ย ไม่เป็นไรเรายังมี skill 1อยู่อ๋อยิงไปดิยิงกามาดิครับกามาดิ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 เรียบร้อยฮะ ต่อครับ แตกจังหวะนี้ซาท่า ฉันอยากฆ่าเหลือเกินแต่ว่าฉันคงตามไม่ทันอ่ะขาฉันสั้น triple kill เป็นของฮาเตะฮะตอนนี้ฮะ น้อง Wisp เราครับ แม้ว่าเราจะ jungle นะแต่ว่าเรา <laughs> โอ้ย kill น้อยมากครับจังหวะนี้ เหมือนตึบครับเหมือนตึบ ผ่านไป6นาทีเรา kill 2ตาย1นะ assist 6นะ <laughs> ร้านจอดใครไม่ได้เลยฮะเนี่ยฮะโอ้โหเรา assist แบบว่า เยอะสุดในทีมแล้วเอ้ยไม่ใช่เยอะสุดใน นอกจาก roam นะเราเยอะสุด <laughs> คนอื่นเขา assist กัน2ฮะเรา assist 6ครับ ไม่เป็นไรฮะเฮ้ยผมว่า damage เราเริ่มมาแล้วอะฮะตอนนี้ เริ่มมาฮะ ด้านขวามี อันเลนฮะ เพื่อนเราเยอะมากโดดยิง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  เอาเว้ย damage เริ่มมาแล้วอะ damage เริ่มมาแล้วอะอุ้ยเอามายิงไม่เข้าวะเด็กตาโอ้เฮ้ยทำไมอยู่ดีเลือดเต็มอะเฮ้ย ทำได้ไงอะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะทุกคนเฮ้ย triple kill มาแล้วครับโอ้ป้อมยิงแรงจัด ป้อมยิงแรงจัด คือ patch นี้นี่ อย่าไปแหย่มกับป้อมนะ <laughs> ยิงแรงโคตรนะฮะโดยเฉพาะการที่แบบยืนแช่ในป้อมนานๆเนี่ยฮะผมคิดว่าน่าจะรับป้อมได้สูงสุดไม่เกิน 3-4 ทีนะฮะ แบบน่าจะเจ็บมากๆนะฮะ ยึดครับโอ้โหแล้วชอบเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าตอนนี้มันยิงเร็วมากเลยวะเนี่ยเฮ้ยบั๊กปะเนี่ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันยิงเร็วมากเลยอะน้องวิปอุ้ย เฮ้ย ของผมมีแค่นี้ ของผมมีแค่นี้เฮ้ย ยิงเร็วจัดๆสลิกสติงผมยังไม่ได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเวล12ว่ะยิงโคตรเร็วว่ะดูดิ อุ้ย ผมนึกว่าทอนบั๊กอะเนี่ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยยิงเร็วจัดอะ เดี๋ยวลองซอยนี่ดูฮะ ทุกคนดูหู damage ขึ้นอย่างกับฮายาเตะอย่างกับฮายาเตะใช้ skill หนึ่งคุณผู้ชมดูดิ ดูดิ เฮ้ย ตอนแรกแบบมันยังไม่ได้เร็วขนาดเอ้ยตอนนี้ได้สลิกสติงแล้วฮะอู้น่าจะซอยยิกยิกครับซอยยิกยิกโอ้โห <laughs> ซอยยิกยิกขี้รัวๆด้วยอ๋อของผมมีแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมออกนี่ดีกว่า ดูดเลือดนะครับธนูดูดเลือด จะได้แบบ ถ้าโดนซาต้าชุดแรกไม่ตายเนี่ยอาจจะแบบกดดูดเลือดนะฮะเดี๋ยวดูซอยป้อมครับจุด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 ซอยป้อมจะไม่ติดคีนะครับแต่ว่าโอ้โห มาดิก็มาดิ เรียบร้อยฮะแตกฮะอุ้ยซาต้ามาอย่างนั้นเหรอเรียบร้อยฮะ double kill เฮ้ยทำไปเล่นไป อาจจะจบได้เลยเนี่ยช็อตเนี้ยฮะ เดี๋ยวขอหาเลือดแป๊บหนึ่งครับโอ้ดูดเลือดแรงมากคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ยิงรัวจัดเอ้ยมันสนุกตรงยิงรัวเนี่ยแหละฮะ carry เล่น carry มันก็ต้อง แบบยิงรัวๆแบบนี้ถึงจะมันก็มาดิครับก็มาดิครับ stun ไว้เลยเอ้ยโอ้สุดยอดคุณผู้ชม คือเมื่อก่อนทำไม่ได้นะครับแบบนี้ แบบว่าไอ้ skill 2เราจะทะลุอันเลนไปแล้วก็ไประเบิดข้างหลังนะฮะใช้ยากมากแต่ว่าตอนนี้ขอแค่แบบ คือคล้ายๆการปาหอกสลิมเลยอะคือปาไปแล้วแบบถ้าโดนศัตรูก็คือ stun นะครับ เฟี้ยวจัดโดดยิงยิงยิงโอ้โหว้าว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 สุดยอด โอ้ อย่างมันคุณผู้ชม เพลินจัด นะฮะ นึกว่า BTS เรียบร้อยคาบอคาบอ โอ้โหจบไปอย่างสนุกสนานนะเกมนี้เฮ้ย ต้นเกมแบบมันไม่ค่อยแบบอะไรนะแต่แบบพอแบบประมาณเวล12คุณผู้ชมแบบมันมาก และเป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่น้องวิปคนนี้นั่นเองนะครับผมโอ้ นี่คือการแบบประกาศ MVP แบบใหม่ โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่โอ้โหออกมานั่งตรงนี้ด้วย เฟี้ยวจัดๆฮะโอเคฮะสำหรับสกอร์เกมนี้ก็อยู่ที่ Q11 ตาย1 assist 6 MVP 13.3 ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมาแล้วกดไลค์ที่คลิปนี้1ครั้งขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย